ได้กลิ่นอะไรไหมเด็กผี มันหอมมากเลยนะ พี่อ้นดมมาตั้งแต่เช้าแล้ว ตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามันกลิ่นอะไร สรุปสุดท้ายกลิ่นความเจริญทุกคนเด็กผี ล่าสุด Sir Jim Ratcliffe กลายเป็นเจ้าของร่วมคนใหม่ของทัพปีศาจแดงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อในคลิป และคลิปนี้มีแผนงานในอนาคตของ Sir Jim Ratcliffe มาให้ดูด้วย แต่ก่อนจะไปดูฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะจ๊ะ โอ้ยกลิ่นความเจริญมันหอมแบบนี้นี่เอง และแล้วทัพปีศาจแดง manchester ยูไนเต็ดของเด็กผีก็ได้เจ้าของร่วมสโมสรคนใหม่สักทีนะ ถึงแม้ว่าแกจะยังถือหุ้นส่วนน้อยอยู่ก็ตามเถอะ เพราะว่าล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาแมนยูได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าการซื้อขายหุ้นของ Sir Jim Ratcliffe จำนวน ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้เสร็จสิ้นทุกขั้นตอนเรียบร้อยหลังได้รับการอนุมัติเงื่อนไขทั้งหมดจาก เอฟ เอ และพรีเมียร์ลีก โอ้โห จบสักทีรอกันมาตั้งนาน เอาปรบมือสิครับเด็กผี แล้วหลังจากการซื้อหุ้นเสร็จสมบูรณ์ Sir Jim Ratcliffe ก็ออกมาบอกว่าการได้เป็นเจ้าของร่วมของ manchester ยูไนเต็ดถือเป็นเกียรติอย่างยิ่ง และมันก็ตามมาด้วยความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ แม้ว่าจะเสร็จสิ้นการทำธุรกรรมทั้งหมด แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นในการเดินทางของพวกเราเพื่อนำยูไนเต็ดกลับไปสู่จุดสูงสุดของฟุตบอลอังกฤษ ฟุตบอลยุโรป และโลกของฟุตบอล พร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกระดับโลกสำหรับแฟนบอลของเรา การทำงานเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์เหล่านั้นจะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันนี้ โอ้โหเซอร์จิมสุดยอดแบบไฟแรงจริง ก่อนที่จะได้รับการอนุมัติเนี่ย แกก็ทำงานมาโดยตลอดนะ และทำงานดีซะด้วย หลังจากนี้เอาให้เต็มกราฟครับเซอร์ ส่วนทางด้าน The Telegraph สื่อชั้นนำของเกาะอังกฤษก็ออกมารายงานว่า อินีออสเตรียมลดบทบาทในการทำงานกับสโมสรนีดแล้ว จากการทำงานแบบดูแลโดยตรงวันต่อวัน เปลี่ยนเป็นการปล่อยให้นีดบริหารงานได้ด้วยตัวเองโดยที่เซอร์จิมและทีมงานจะเป็นแค่นักลงทุนอยู่เบื้องหลังเท่านั้น ซึ่งเป็นไปตามกฎของยูฟ่าที่ระบุว่าเจ้าของหนึ่งคนจะไม่ได้รับอนุญาตให้มีอำนาจตัดสินใจหลักๆอย่างเด็ดขาดในการทำงานดูแลมากกว่าหนึ่งสโมสร ส่วนมือขวาของเซอร์จิมอย่างเซอร์เดฟเบลฟอร์ดก็ลดบทบาทการทำงานเบื้องหลังให้กับนีดมาพักใหญ่แล้วนะ เพื่อที่จะมาวางโครงสร้างทีมงานใหม่ในด้านฟุตบอลของแมนยูแทนด้วยการตั้งโอมาเบอราดาเป็น ซี อี โอ และกำลังอยู่ในขั้นตอนการดึงตัวแดนแอชเวิร์ธมาเป็นผู้อำนวยการกีฬาของสโมสร เนี่ยเห็นไหมพอทีมงานหลังบ้านมีประสบการณ์ด้านฟุตบอล รู้เรื่องเกี่ยวกับฟุตบอล การทำงานมันก็ดูดีแบบนี้แหละ ไม่ใช่อดีตนายธนาคารกับอดีตทนายความ เออ ส่วนสื่ออีกเจ้าของอังกฤษอย่าง Daily Mail ก็ออกมาเปิดเผยถึงแผนงานการเปลี่ยนแปลงแมนยูในยุคของเซอร์จิมกับอินีออสว่าโครงสร้างของสโมสรเนี่ยจะแยกด้านฟุตบอลของเซอร์จิมกับการจัดการส่วนอื่นๆ รวมไปถึงทางด้านเชิงพาณิชย์ที่ทีมงานของพี่น้องเกลเซอร์ดูแลอยู่ออกจากกันโดยสิ้นเชิงเลย และอาจจะมีการตัดชื่อพนักงานบางส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปด้วย โดยจะเน้นการทำงานเกี่ยวกับฟุตบอลเท่านั้น และการชี้วัดผลงานของพนักงานก็จะเน้นในส่วนของคุณภาพด้านฟุตบอลเป็นหลัก โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารหลายคนที่ไม่มีขอบเขตการทำงานที่ชัดเจนอาจจะถูกเชิญออกจากสโมสร มันต้องอย่างนั้นครับผม คนที่มันไม่มีประสบการณ์ทำงานไม่ได้เรื่อง แล้วก็ทำงานเอาแต่แบบเอาแต่ผลกำไรไม่เน้นผลงานในสนามเนี่ยเอามันออกไป และทาง Daily Mail ก็ยังเสริมอีกว่าก่อนหน้านี้ในการประชุมเหตุผลสำคัญที่ใช้วัดผลงานของพนักงานและทีมบริหารเนี่ยก็คือดีลเชิงพาณิชย์ การขายสปอนเซอร์มากกว่าผลงานในสนาม ซึ่งหลังจากนี้องค์ประกอบเชิงพาณิชย์จะไม่ถูกนำมาวัดผลงานของพนักงานอีกต่อไป รวมไปถึงภาพลักษณ์ต่อหน้าสื่อที่ก่อนหน้านี้สโมสรให้ความสำคัญ จะถูกพิจารณาเป็นเรื่องรองและสำคัญน้อยกว่าผลการแข่งขัน แล้วสิ่งที่เซอร์จิมกับทีมงานเตรียมจะปรับปรุงอีกก็คือ การหาคนที่เหมาะสมกับงานในแต่ละแผนกให้เข้ามาทำงานด้านฟุตบอลด้วย โอ้โห ชัดเจนเลย เป็นไง ตามที่เรารู้สึกกันเลยว่าไอ้ตระกูลเกลเซอร์ พี่น้องเกลเซอร์เนี่ย มันไม่สนใจอะไรเลยในสนาม มันสนใจแต่รายได้ กำไรปันผล สนใจแต่หน้าตาของสโมสร กูถึงว่าทำไม สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ทีมกูถึงเป็นแบบนี้ แล้วพอการบริหารงานของแมนยูมันเปลี่ยนแปลงไป มีการแบ่งแยกทีมงานออกเป็นสองฝั่งชัดเจนแบบนี้ เด็กผีหลายคนก็เริ่มสงสัยแล้วก็ตั้งคำถามว่าพี่น้องเกลเซอร์มันจะยอมให้เซอร์จิมทำแบบนี้จริงๆเหรอพี่อ้น ซึ่งสรุปแล้วทางฝั่งเดอะเทเลกราฟก็ระบุเอาไว้ว่าพี่น้องเกลเซอร์ไม่มีปัญหาเลย เขาพร้อมที่จะไปดูแลหลังบ้านในเรื่องของเชิงพาณิชย์ การหาเงินหาสปอนเซอร์เข้าสโมสร แล้วก็จะปล่อยให้เซอร์จิมกับอินีออสรวมไปถึงทีมงานเนี่ยดูแลหลังบ้านด้านฟุตบอลทั้งหมดไปเลย เพราะพี่น้องเกลเซอร์มันมองการไกลถ้าเกิดแมนยูกลับมาฟอร์มดีมีผลงานที่ดีได้กลับไปเล่นฟุตบอลยุโรปต่อเนื่อง กำไรปันผลมันก็เข้ากระเป๋าเพิ่มมากขึ้นไง เป็นไงเฉียบหาเงินแบบที่ตัวเองไม่ต้องทำอะไรเลย แล้ววันนี้เด็กผีก็ได้พูดประโยคนี้กันสักทีนะ Welcome to Manchester ครับเซอร์จิม โอ้โห ช่วยเข้ามาทำให้แมนยูเนี่ยกลับมาอยู่กับร่องกับรอยสักทีนะเซอร์จิมนะ ทีมงานหลังบ้านเนี่ยมันเละเทะมาเป็นสิบปีแล้ว มันไม่พัฒนาทีมไปทางไหนเลย มันเอาแต่เงินอย่างเดียว แล้วพอดูคลิปนี้จบเด็กผีคิดเห็นยังไงกับการเข้ามาทำงานของเซอร์จิม ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยใต้คลิปกันได้เลยนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะจ๊ะ เฮ้ย หอมกลิ่นความเจริญ